ครับ เอฟ ซี โหมาอีกแล้ว ทุเรียนนี่สุกแบบไม่รู้จะสุกแบบไปไหนแล้วนะครับเป็นทุเรียนของพี่ประวิทย์ สวนอยู่ราชบุรี นะครับ นะครับรีวิวอีกแล้วนะ วันก่อนกินไปสองสามลูกแล้วนะครับ ไปรีวิวกัน จ้ะ เอฟ ซี อันนี้ไม่รู้สุกไงแล้วนะ ไม่ต้องเคาะแล้วนะครับดูปริงดิ ปริงหลุดอย่างง่ายดาย นะครับมา อันนี้เป็น หมอนทองนะครับ ของสวนเฮียประวิทย์ราชบุรี อำเภอเมืองนะครับ นะ อำเภอเมือง แล้วก็ มีหลายแปลงนะอันนี้ไม่รู้แปลงไหน นะครับวันก่อนที่เราไปเยี่ยมมา
บ้านค่ะแปลงบ้านอันนี้แปลงบ้าน
อันนี้แปลงบ้านแปลงบ้าน วันก่อนเราไปเยี่ยมมาเป็นสวนใหญ่ ที่สุกคาต้นเลยนะวันนั้นนะเราแกะกินเลยนะสุกคาต้นเลย ปรากฏว่าเนื้ออร่อยมาก อร่อยมาก เดี๋ยวดูอันนี้
ทราย
เป็นแปลงดินทรายนะครับแปลงนั้น ห้าสิบไร่เนี่ย นะครับ นี่นะครับแก่แล้ว เอฟ ซี แก่จัดนะ เป็นทุเรียนดินทรายนะครับดินทรายเนี่ยสีอาจจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่
อย่างเข้ม
โอ้โห เอฟ ซี เอ้ย เนื้อแห้งๆนะ ไม่มีไส้ซึมนะครับสังเกตดู อ่ะหมุนให้ดูเนี่ยเนื้อมันจะฟูๆเงี้ยไม่มีไส้ซึมนะมันฟูมากแห้งมากเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะแกะตรงนี้ไปใส่ให้มันจะได้เป็นเต็ม เนี่ย เอฟ ซี มันมันไม่เขาเรียกว่าไม่มีไส้ปัญหาไส้ซึมนะเนี่ย อ่ะดูงี้ดีกว่า เนี่ย ตรงนี้แกนมันจะฟูฟูปุยปุยฟูฟูออกมาไม่ฉ่ำเห็นไหม นะครับแล้วเนื้อแห้งมากเลยกิ๊บเลยอะ กิ๊บเก๋ปูเลก้า นะเดี๋ยวเราจะปอกอีกข้างหนึ่งมาใส่นะครับให้มันเต็มภูนะครับข้างนี้นะฮะ เอฟ ซี โอ้โห โอ้โห ฝั่งนี้ติดหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ โอ้โหแห้งๆเลยไปใส่ไว้ตรงนี้ ปิ๊งเลยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราแกะตรงนี้ไป นี่ครับเขาจะเป็นภูของเขา โอ้สวยมาก เอฟ ซี
เอาอีกแล้วเหรอ
คนชิมมาแล้วเย้
เบาหวานมาแล้ว
เอานี้กันติ่งติ่ง ชิมให้หน่อย
เอาติ่งๆนะ
ทุเรียนหมอนทองราชบุรีของ
เบาหวานมาแล้ว
เฮียประวิทย์เป็นไง
อืมอร่อย
โอ้โหสุดยอด
อร่อย
เนาะ
อืม
พูดจริงพูดจริง
จริง
เบาหวานก็ไม่กลัว
อร่อยมาก
เบาหวานค่อยไปรับยา
เริ่มขยงแล้วดิชิมจนเบาหวานขึ้นมันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
อืมอืมแต่อร่อยจริงๆนะ
นะมันแห้งไง
อืม
มันแห้งจริงแล้วมันยาวไหม
อืม
ทั้งทั้งที่ราชบุรีตรงนั้นแล้งนะไม่ค่อยโดนฝนเท่าไหร่
อืม
โอ้โห เอฟ ซี ดูดิ อยากให้ทุกคนในประเทศไทยได้กินทุเรียนราชบุรีสวนเฮียประวิทย์นะครับ มันสุดยอดจริงๆนะ
อร่อย
บอก เอฟ ซี แล้วค่ะรอปีหน้านะ
เอฟ ซี ต้องรอปีหน้าแล้วเพราะปีนี้จะหมดสวนแล้วนะครับนี่ถ้าจะเป็นลูกสุดท้ายในสวนแล้ว
อืม
นะเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง
กินมันก็อร่อยจะเป็นยังไง
เหรออีกสักเม็ดสิ
ไม่เอาแล้ว
แก้เขิน
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเราชิมเล็กๆให้ดูนะว่าเม็ดข้างในเป็นอย่างไร ต้องปอกข้างนี้ มีดเราก็คมเหลือเกิน เอฟ ซี
มีดวัดพับผา
โอ้ย ความคมอยู่ไหน
อืม
โอ้โห
รีบไหม โอ้
สนใจไหม
อืมแม่
แห้งๆเลยภูแห้งๆสีน้ำตาลเลย
แต่เนื้อเนื้อมันแห้งดีนะ
เนื้อแห้งกริบเลย
เนื้อแห้งเออ อร่อย
อืม
ไม่กินแล้วทุเรียนอ่ะแต่จะกินขนมจีน
อื ม อร่อยมันขึ้นสวรรค์นะ เอฟ ซี สักครั้งในชีวิตต้องไปลอง หมอนทองราชบุรีสวนเฮียประวิทย์นะครับ เอฟ ซี ไปตามกันโอ้โหสุดยอด
รอประกาศปีหน้าช่วงไหน
ปีหน้าติดตามนะซานโฮโมเดลเหมือนกันนะทุเรียนสวนนี้ก็คือซานโฮโมเดลนะครับ เอฟ ซี
ฝนเขาน้อยอะนะ ถ้าฝนเยอะๆไม่เอาจะกินขนมจีนแล้ว
<laughs> ยั่วๆนะ เอฟ ซี วันนี้วันที่เก้ากรกฎาคม
แปดดิ
แปดแล้ว
แปด
แปดกรกฎาคมหกแปด
อืม
ยังชิมทุเรียนอยู่เลย <laughs> เหลืออีกลูกนะยังไม่ได้กินนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกมาก่อนแกะพวก
อันนี้ของพี่เล็กปราจีนบุรีอันนี้ของเฮียประวิทย์ราชบุรีโอ้โห
อืม
ไม่ขึ้นสิบโลได้ไง น้ำหนัก เอฟ ซี เอ้ย
น้ำหนักไม่ลงเลยอ่ะ
นะ คลิปนี้ลากันไปก่อน นะครับ
ขอบคุณที่ทำได้
ขอบคุณทุเรียนอร่อยๆจาก เฮียประวิทย์ด้วยราชบุรีอำเภอเมืองอร่อยจริงๆ
อืมอร่อย
อื้อหือ
อร่อยมาก
อื้อหือ
แต่ไม่กินละเบาหวานมา
บางคนโดนถอดชื่อออกแล้วนะ
<laughs> เพราะเบาหวานมาถอดชื่อออก
นะเดี๋ยวกินเผื่อ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงพูนี้เดี๋ยวกินเผื่อแน่นอนหมดลูกนี้คนเดียวครับ ลากันก่อนบ๊ายบาย
อร่อยเหรอ
ฝากร้านดิครับรออะไร
<laughs> สิริพงษ์การเกษตรค่ะ <laughs> ลืมชื่อ ศูนย์แปดเก้าห้าสี่หนึ่งสามหกศูนย์แปดค่ะ
อยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆทางการเกษตรไปบำรุงทุเรียนให้อร่อยให้สวยก็
อ่าต้องสิริพงษ์การเกษตรอำเภอเมืองค่ะ
สิริพงษ์การเกษตร ขอบคุณนะจ๊ะ เอฟ ซี นะ
อยู่ไม่ไกลไม่ไกล
หวานเจี๊ยบ ทุเรียนราชบุรีหวานเจี๊ยบ
เบาหวานมา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ